ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนน้อง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
น้องจานนี้พี่ไม่ได้สั่ง
อ้าวเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ขอชิมก่อนสิ Oh no! อร่อยดีนี่เอาวางนี่เลยกัน
อ๋อได้เลยค่ะทานให้อร่อยเลยนะคะ
น้องตาทานเยอะๆนะมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
ได้เลยค่ะพี่เสือขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่เสือเช็คบิลเลยเนาะน้องคะเช็คบิลค่ะ
ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบค่ะ
ไหนดูบิลหน่อยดิ
ได้ค่ะ
ไก่ทอดผมไม่ได้สั่ง
เออหนูเสิร์ฟผิดเมื่อกี้พี่บอกให้วางไว้ที่โต๊ะนี่คะ
ผมบอกให้วางไว้ที่โต๊ะก็จริงแต่จานนี้ผมไม่ได้สั่งนะมันเป็นความผิดพลาดของคุณทำไมผมต้องจ่ายตังค์
เออพี่คะแต่พี่ก็ทานจนหมดจานแล้วนี่คะถ้าตอนนั้นพี่ไม่ทานหนูจะได้เอากลับไปค่ะถ้าพี่ไม่จ่ายเถ้าแก่ต้องหักตังค์หนูแน่ๆค่ะ
มันเรื่องของคุณคุณทำงานผิดพลาดเองคุณก็ต้องรับผิดชอบสิไม่เกี่ยวกับผม
เออน้องคะบิลนี้พี่จ่ายเอง
น้องตาไม่ต้องเขาทำงานผิดพลาดก็ต้องให้บทเรียนเขาบ้างค่าอาหารห้าร้อยใช่ไหมผมจ่ายแต่ค่าไก่ร้อยห้าสิบอ่ะผมไม่จ่ายนะ น้องตาเดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะพี่ขอตัวไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ค่ะพี่ น้องคะมานี่หน่อยค่ะอ่ะน้องคะพี่ให้
โอ้โหค่าอะไรคะพี่เยอะจัง
ค่าไก่ทอดจานนี้ไงคะ
แต่ค่าไก่ทอดร้อยห้าสิบเองนะคะ
ที่เหลือแทนคำขอโทษที่เพื่อนพี่เสียมารยาทกับน้องแล้วกันนะคะ
โอ้โหพี่มันเยอะไปหนูเกรงใจค่ะ
รับไปเถอะจ้าพี่เต็มใจ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
น้องตาพี่มีความสุขมากเลยอ่ะโอกาสหน้าเรามากันใหม่อีกนะ
โอกาสของพี่หมดไปแล้วค่ะ
ว่างครับ โสดครับ จีบได้ครับแฟนผมบ่มี